ถ้ามีเงินทุกอย่างจะดีขึ้นเอง อย่าบอกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เงิน ลองไม่มีเงินดูสิ แล้วจะรู้เลยว่าความสุขอ่ะมันหนีจากเราไปเร็วแค่ไหน คนที่เคยยิ้มให้เริ่มเมินหน้า คนที่เคยพูดดีเริ่มใช้เสียงแข็ง คนที่เคยอยู่ข้างเราก็เริ่มหายไปทีละคน สังคมมันไม่ได้โหดร้าย แต่มันซื่อสัตย์กับเงิน ใครมีเงินเขาเรียกว่ามีคุณค่า ใครไม่มีเขาเรียกว่าภาระ โลกไม่ได้ใจร้าย แต่โลกมันจริงเกินไปสำหรับคนไม่มีอะไรเลย เงินมันซื้อเวลาไม่ได้ แต่มันทำให้พ่อแม่เราไม่ต้องรอคิวรักษา เงินมันซื้อความรักไม่ได้ แต่มันทำให้คนที่เรารักไม่ต้องอดอยาก คนไม่มีเงินต้องมีเหตุผล แต่คนมีเงินไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เงินไม่ได้ทำให้เราเหนือใคร แต่มันกันไม่ให้ใครมาเหยียบหัวเราได้ เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ไม่มีมันก็แทบไม่มีอะไรเลย สุดท้ายแล้วอะเงินไม่ได้เปลี่ยนคน แต่มันเปลี่ยนสายตาที่คนมองเราต่างหาก